สวัสดีครับผม JOETHZ ครับคลิปนี้เราอยู่กับเกม Pokémon UNITE นะครับ เดี๋ยวมาเล่นแบบชิลๆกันนะ ว่างๆนะครับช่วงนี้ <laughs> Happy Bus ป่ะ นะครับทุกคนเลิกมั่วได้แล้วมาเล่นดีกว่านะ ไปครับมิว ถ้าผมจำไม่ผิดเกมนี้นะ ก็เล่นง่ายๆนะชิวๆนะครับ ฟาร์มสายฟาร์มเกมสายฟาร์ม นี่ เกมสายฟาร์ม <laughs> สายฟาร์มสายฟาร์มนี่นะเนี่ย เราต้องฟาร์มก่อนครับช่วงนี้ในเกมแนวแย่งกันฟาร์มนะครับ โปเกมอนเพี้ยนหรอกเกมนี้ น่าจะเป็นเกมแนวบวกกันเลยนะว่าไหมอืม นี่ไง โอเคนี่ไงเราได้บอลพวกนี้ เยอะกว่าก็ชนะนะใช่ไหม นี่ไง แล้วแค่เอา เอาไอ้บอลตัวนี้มาใส่ตรงนี้เนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะเราไปบวกกับพวกอื่นดีกว่าตัวนี้ทำอะไรเนี่ย นี่อันนี้ได้ห้าบอลเลยว่ะ นี่มาแย่งเขาพูดง่ายๆตรงนี้ โอ้ยมีพลังเหรอ ไม่รู้พลังอะไรสักอย่างนะเนี่ยไม่เคยเล่น เป็นมั่วจริงๆกูนี่ได้มานะครับสิบสอง นี่ไงมาตุ๋ยกับพวกนี้ ถ้าเราจัดการมันสำเร็จนะครับเราก็จะได้บอลของมันมานี่ครับพูดง่ายๆขโมยบอลมัน นี่แต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็ยากหน่อยนะเนื่องจากมันอยู่ในบาเรียของมันเนาะ นี่ไงนี่ไงของพวกมัน อุ้ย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  เรานำอยู่อ่ะเรานำอยู่ใจเย็น จัดการตัวนี้ก่อน นี่ไม่มีใครมาช่วยเราเลย ฮึบก็ให้ กิวอะไรไม่รู้แล้วเนี่ย ฮึบก็ให้ ช่วยหน่อยดิพี่โอ้เดินผ่านเฉยเลยนี่ <laughs> เดินผ่านเฉยเลยนะครับเนี่ยอ่ะเรียบร้อย ตรงนี้เหมือนจะตีกันอยู่ว่ะให้ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อนนี่เอาดิเราจะได้เก้าป่าวะ ได้มาเลยเหรอ นี่ไงโอเคเขาว่างั้นนะครับ พาเราไปสำรวจแมปดีกว่านะครับ ภาพสวยดีเนาะ อันนี้ก็คือเล่นผ่าน BlueStacks นะครับทุกคนนะคือภาพสวยสุดจัดเลยทีเดียวเชียว นี่ไปดูข้างบนกันบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นหุ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้ skill เราทำไมเยอะจังเลยวะ นี่ไง สามสิบแล้วว่ะเอาสามสิบนี้มาใส่ นี่ไง อ๋อกดค้างไว้ผมลืมไป นี่ไงเอามาใส่นะครับแล้วก็ จะได้แต้มเนาะนี่ไงถ้าเรามาใส่อีกสองก็คือเราจะได้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดก็ขออภัย <laughs> มั่วจริงๆอะไรวะเนี่ยเอ้ยอันนี้ พื้นที่ปรับความเร็วอะไรสักอย่างนะ อ่ะเดี๋ยวจัดการมาก่อนนี่ไงได้สาม ถ้าเราเอาสามมาใส่ตรงนี้มาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย มันมาว่ะมันมาว่ะ มันมาชิงพื้นที่คืน นี่ไง โอ้นี่ไงถูกต้องด้วยผมจำได้แล้ว ก็คือเราก็เอา ลูกบอลนะมาใส่พวกนี้เนาะสีส้มๆเนี่ยให้หมดเนาะอืมแล้วก็จะชนะนี่ครับพูดง่ายๆ อืม มันก็จะประมาณนี้อะทุกคนเลยเล่นไปชิวๆไป นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะถ้าใครอยากเล่นก็ เอาไปหาโหลดกันดูนะเกมมือถือเกม อะไรนะ UNITE อืมเกม UNITE ครับ Pokémon UNITE นี่ไงเอาลูกบอลนี่ไป ใส่พวกมัน บอททั้งนั้นน่ะนะพวกนี้นะเฮ้ยเรามี เออเรามี ulti ใหญ่แล้วว่ะใส่ก่อน นี่ทุกคนเอามาใส่นะครับโอ้ได้เลยเหรอ ธรรมดานะเนี่ย อ่ะฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน นี่ เพื่อนเราไปไหนหมดแล้วเนี่ย อันนี้ได้สามเฮ้ยทำไมมันมาสองว่ะ เราลอง ulti ใส่พวกมันไหม นี่เฮ้ยมันหนีเราอ่ะมันหนีทำไมวะโหมันกลัวเราเลยเนี่ย เฮ้ยอีกทีเดียวมันก็ตายแล้วเมื่อกี้โถ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาสิรับหนึ่งหนึ่งในกัน หนึ่งหนึ่งเลยนี่เรียบร้อยตอนนี้เรามีสิบเอ็ดลูกแล้วว่ะ อืม ไม่มีใครอยู่ฐานเหรอ อันนี้ไงมีอยู่ว่ะ ทำอะไรเราไม่โดนโอ้ยโดนว่ะหนีกัน <laughs> ตลบหลังมันนี่ไงโอ้ตลบหลังมันโอ้โกงยังไงวะโก <laughs> ได้มาสิบหกลูกเลยว่ะโอ้โห บอทแทบกับร้องอืม ฟูรินเหรอนั่นไง <laughs> ตั้งสองฟูรินมาหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ อันนี้ก็คือทีมเราเนาะ ใช่ไหมโอเคเหลืออีกสองอันแค่นั้นนะครับ มันน่าจะเป็นเกมโปเกมอนแบบบวกกันเลยเหมือนเกม MOBA พวก ROV เลยเนาะว่าไหม อันนี้เป็นเกมเหมือนมาส่งลูกบอลนะไปเก็บลูกบอลไปฟาร์มลูกบอลเฉยๆนะครับมันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่า ไปไหนเนี่ยเอ้ยเรียบร้อยเก็บ ถ้าเก็บสองลูกนี่ก็คือสองลูกใช่ไหม โอ้สองลูกจริงๆด้วย ไป แล้วก็เอายี่สิบสี่มาใส่ตรงนี้เลย นี่ไง ปึ๊บเข้าให้ นี่เรียบร้อยครับเหลือเท่าไหร่เหลือหกสิบแปดเลยเหรอพี่ เยอะจัง เกิดอะไรขึ้นวะมันมันยึดฐานเราหรือเปล่าวะด้านบน ไม่แน่ใจปล่อยเพื่อนจัดการหน่อย <coughs> นี่เป็นไงเล่าไอโชว์ด้วย <laughs> มันจะชิวไปไหนไอคนนี้โดนอันตีผมหน่อย นี่เรียบร้อยหนึ่งสองสามมาสลามขึ้นบก นี่อันนี้ได้สี่ลูกเลยว่ะลูกบอลมันเตอร์บอลเนี่ย นี่เรียบร้อย ตอนนี้ได้เก้าแล้วนะครับอ่าแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ ปึ๊บต้องให้ เฮ้ยโดนมันโดนมันสะกิดว่ะโอ้โหมันผิดแล้วมาเล่นผิดคนแล้วเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ในฐานมันนี่หว่าเฮ้ยมันมันก็ไม่ตายสักทีดิต้องล่อมันออกมาด้านนอก โหมันฉลาดว่ะเฮ้ยมันฉลาด มันฉลาดว่ะเฮ้ยมันมาสองว่ะโอ้ยตาย เฮ้ยตายครั้งแรกเลยว่ะ <laughs> รีวิวอะรีวิวอะไรวะ อ๋อดูว่าไอ้คนที่ฆ่าเรามันใช้ skill อะไรเท่าไหร่อะ damage ที่สร้างอะสี่พันกว่า โอเคเกิดยังวะเนี่ยสองวิ โอ้เกิดฐานด้วยว่ะ เฮ้ยมันมันมายึดตรงนี้เราอ่ะเฮ้ย มาดิเพื่อน นี่กด attack ด้วย กดดันเขาว่างั้นนะครับ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ยลูกบอลลูกเนี่ย ยี่สิบแปดนะครับนี่จะไปไหนพี่จะไปไหน จะไปไหนจ๊ะ นี่จะไปไหนจะไปไหน ล่วงล่วงให้หมดล่วงให้หมด โอ้ตัวนี้ได้ยี่สิบลูกเลยว่ะ นี่ไปกับเพื่อน <laughs> ไปกับเพื่อนน่าจะโกงกว่านะผมว่านะป่ะ นี่ไง ไปกับเพื่อนนี่โคตรโกงเลยแหละบอกเลยนี่ไง <laughs> โอ้โหโอ้โห ไปกับเพื่อนนี่อารมณ์แบบเหมือนรีบเล่นเนาะว่าไหมรีบชนะอะไรเงี้ย ดูดิโอ้โหไปอัดเขาอยู่ใน โดมเขาเลยนะเนี่ยนี่ใช้ skill อะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับท่าน นี่เลย ล่วงไหมล่วงครับโอ้โหไม่มีใครอยู่ครับฟ้า อ่านี่ไงเรามียี่สิบสองไว้เอามาใส่เพื่อนเอามาใส่ นี่ยี่สิบว่ะ อีกสิบสามเอง นะ นี่ และ skill แต่ละตัวก็ต่างกันไปนะอันนี้ reset ท่าคืออะไรวะกดมั่วนะโค้ดอ๋อ reset ท่าก็คือเปลี่ยนได้ตลอดเลยเหรอ อู้ทำไมไอ้มิวนี่มันโหดจังวะ ดูดิเฮ้ยเฮ้ยมีเหมือนมี ประเด็นกันอยู่ตรงนั้นจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน ไอ้สี่ลูกเลยนะเนี่ย นี่เรียบร้อยป่ะ เป็นไงบ้างตรงนี้ ฆ่าไม่ตายเหรอตายไหม นั่นไงเรียบร้อยแล้วโอเค เฮ้ยเก็บลูกบอลได้ยี่สิบห้าลูกเลยว่ะเฮ้ยโอ้มาจากไหนวะเนี่ยมาเยอะจัง <laughs> ดูไม่ทัน อะไรวะเนี่ยอ่ะโอเคมา โอ้สิบสามลูกลูกเพื่อนน่าจะวางเสร็จนี่ไงแป๊บเดียว นี่เอาเดียวเดียวอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้มั่วกันใส่กันยับครับโอ้โห ผมมีสี่สิบสามลูกนะขอวางด้วยหน่อย นี่ไงชนะแล้ว อืมก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ <laughs> มันก็จะมั่วตัวกันแบบนี้นะครับอะไรก็ไม่รู้ดูดิ มันโคตรจะโกงเลยดูดิมีเจ็ดร้อยแปดสิบห้าลูกเลยนะ Monster Ball เนี่ยดูดิผมทำได้เยอะที่สุดนะชนะบอทมาได้ <laughs> ว่าไปนั่นโอเค ประมาณนี้ครับลองไปหาเล่นดูนะสำหรับเกมโปเกมอนนี้นะครับโอเคฝากกดไลค์กันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมนี่มาเล่นชิวๆแบบนี้นะนะสนุกดีนะเกมพวกนี้นี่กดไลค์ให้บอทด้วย <laughs>